สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปกป้องปาย อยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาเลาะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ งานฉลองพัดยศ รับพัดยศครับ เลื่อนขั้นครับผม พาพี่พาน้องมาเบิ่งโรงทานครับ อยู่ที่วัดหนองผักบุ้ง อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ พาพี่พาน้องมาชมโรงทานครับ มีแนวอยู่แนวกินครับ หลายอันหลายอย่างหลายแนวครับผม พี่พาน้องมาชมบรรยากาศโรงทาน ชมบรรยากาศโรงทานนะครับ ขนมเส้นก็มีครับ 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 มีแต่คนใจบุญครับผม นำขนมเส้นมาเลี้ยงครับ ชาวบ้านครับผม บ้านหนองผักบุ้งครับ บรรยากาศนะครับ โรงทานครับผม เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ เป็นบรรยากาศโรงทาน งานฉลองพัดยศครับ งานฉลองพัดยศ น้ำเขียว น้ำส้ม น้ำแดง มีสู่น้ำครับพี่น้อง น้ำเขียว น้ำส้ม น้ำแดง อยากกินน้ำหยังก็หยิบเอาครับ ทางพุ้นครับพี่น้อง แถวยาวแล้วครับ พามาเบิ่งตำบักหุ่งครับพี่น้อง แถวยาวรอคิวครับ ขอบคุณหลายครับ ผู้ใจบุญที่นำแนวอยู่แนวกินมาเลี้ยงชาวบ้านครับผม ขอให้มีความสุขครับ ขอให้มีความสุข ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่ 1 ครับ ผู้ใจบุญครับ ได้นำส้มตำมาเลี้ยงชาวบ้านครับผม
ข้าวเหนียวไก่ย่างแล้ว
ข้าวเหนียวไก่ย่างก็มีครับเด็กๆ ครับ เป็นไอศกรีมครับ เป็นไอศกรีมครับพี่น้อง ตามมาเรื่อยๆครับ ไอศกรีมครับ ไอศกรีมก็มีครับผม โรงทานที่วัดหนองผักบุ้ง อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย งานฉลองพัดยศครับผม พัดยศเลื่อนขั้นเป็นเจ้าอาวาส พระอายุยังน้อยอยู่ครับ 23 24 ปีครับผม ได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้าอาวาสครับผม ขนมหวานครับ ด้านนี้ขนมหวานครับ ด้านนี้มีขนมหวานครับ ทางนี้มีอะไรหนอ โอ้ ผัดหมี่ครับ ทางนี้ผัดหมี่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เอาผัดหมี่มาเลี้ยงชาวบ้านนะครับ ผัดหมี่ ผัดหมี่ ข้าว มีข้าว มีผัดหมี่ครับพี่น้อง ข้าวราดแกงก็มีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ข้าวราดแกง ราดแกง บางคนครับ ทางนี้ก็คนมากครับ โรงทานครับ โรงทานครับ พามาเที่ยวโรงทานครับวันนี้ ดูบรรยากาศโรงทานครับ งานฉลองพัดยศครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ